มาถึงนี่เขาต้องกินกาแฟชะมดใช่ไหม
ถึงแล้ว
ค่ะถึงแล้วค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ บ้านร่องกล้าค่ะพิษณุโลก
อืม
ก็จะมาชมวิวสัก
หมู่บ้านร่องกล้าปะเราเดินไป
ค่ะหมู่บ้านร่องกล้า นี่เราจะไปจุดชมวิว แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปช้อปปิ้งนะคะกับชาวบ้าน
หนาวไหมหนาวไหม
หนาวไหมไม่หนาวค่ะเบาๆอากาศบ้านเกิดสิบ สิบแปดองศาสิบหกองศาเบาๆ
อือหืออือหือ คนก็ไม่เยอะนะคนวันนี้เป็นวันธรรมดา
มันวันธรรมดาด้วยมั้งพี่ โอ้ยจุดชมวิวโอ้ยโอ้ย โอ้ย
<laughs> อะไรหมด <laughs> ทำหน้าให้ตื่นเต้นหน่อยดิ โอ้ย
หรือเป็นบล็อกเกอร์เป็นรีวิวที่จริงใจอ่ะ
<laughs> เป็นหย่อมหย่อม
เอ้ยก็สวยอยู่นี่นี่มาตรงที่แบบ
เออเออเออ เดี๋ยวนะ
นี่มุมนี้
เออโอ้ยมุมนี้ เจอมุมถ่ายรูปแล้ว แต่ข้างล่างนั้น <laughs> แต่ข้างล่างนั้น เรามาที่นี่ก่อนเรามาที่นี่ก่อน <laughs> หมด
เราก็มาถึงจุดชมวิวของเราแล้วค่ะ ซึ่งวิวของเราก็มีดังนี้ค่ะรถค่ะจุดชมวิวรถค่ะ
อืม รถสวยจังเลย
นะคะอันนี้ก็จริงๆเขาก็อยากจะให้ดูวิว
อืม
เป็น
มันมันร่วงหมดแล้วเนี่ย ดูลักษณะมือหรือมันบานกำลังบานเต็มที่มันก็ไม่นะ แต่ดอกมันแบบเหมือนแบบขาดสารอาหารน่ะ
มันน่าจะร่วงใกล้ร่วงหมดยังพี่
อืม ดูดิดูใกล้ๆมันเหมือนเหมือนแบบถ้าเปรียบเหมือนคนก็เหมือนแบบคนขาดสารอาหารนะ <laughs> มันเป็นรีบๆไม่เหมือนอยู่ที่ดอยอ่างขาง เหมือนอยู่ที่ไหน เออ ชื่อ จริงๆด้วย ดอกรีบมาก ตรงนั้นน่าจะเป็นจุดพีคสุดใช่ไหม อืม มีกี่ต้น <laughs> นับต้นได้ พระเจ้าไม่นะ
ไม่นะไม่ที่หนูมามันเป็น
ไม่
มันเป็นสวนมันมันต้องขับเข้าไปหรือเปล่า
ใช่ไหม
ต้องเดินไปเนาะ
เออแล้วแล้วเราค่อยไปถามคนในพื้นที่เขา ที่เขา อ่า
แค่นี้เขาก็ไม่กล้าถ่ายลงหรอก
เราต้องเราอาจจะยังไม่ถึง จุด สำคัญของเขาเราไปถามอะไรเขา ไปถามคนในพื้นที่ดิ บรรยากาศโดยรวมก็ดีนะคือถ้ามีดอกเต็มๆเนี่ย คงจะสวยมากเลย แต่นี่ มันเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวไปถามคนในพื้นที่ก่อน น้องครับ เป็นคนในพื้นที่หรือเปล่าครับ เออมันมีจุดชมวิวที่ไหนบ้าง
ใน
นอกจากนี้ที่มันแบบดอกที่มันดอกบานมากๆอ่ะ
อ๋อต้องต้องไปที่เขาพนมรุ้งนั่นนะครับ
เหรอ
ครับผม
จะจะบานสวยกว่านี้ใช่ไหม
ผมก็ไม่รู้เหมือนครับว่าแต่ที่เห็นเห็นเขาบอกนี่ช่วงนี้ที่นู่นบานกว่าที่ที่นี่ครับ
หรือประมาณนี้เท่านี้ อืม แต่ที่นี่มันก็คือมีแค่นี้
ครับมันเริ่มหมดแล้วครับ
เริ่มหมดแล้วอ๋อ
อาทิตย์ก่อนครับอาทิตย์ก่อนนี่กำลังสวยเลยครับ
ใช่ไหม
ครับผม
มดเรามาช้าไป มันมันมันร่วงหมดแล้วว่างั้น โอเคไม่เป็นไรเราก็เราก็รีบถอนตัว <laughs> รีบถอนตัว ไป พีโนลาเต้ไปเขาค้อดีกว่า จากสถานการณ์แล้ว เราเราต้องรีบถอนตัวเดี๋ยวได้โฟกัสก่อน
ค่ะก็ใครยังไม่มาก็อย่าไม่ต้องมา
ทำไมพูดอย่างนั้นล่ะมด
มันร่วงหมดแล้วค่ะ แต่ว่าน้องๆน่ารักมากเลยค่ะ ถ้าอยากมาแบบมาชิลๆก็มาได้ค่ะ แต่ถ้าจะมาคาดหวังกับการถ่ายรูปกับดอกไม้ก็คือ
เราต้องมาเร็วกว่านี้
ต้องมาเร็วกว่านี้ค่ะนี่เรามาช้าไป
เออเราต้องมาเร็วกว่านี้เราไปเดินเอ้ยไปดูสตรอเบอรี่หน่อยเร็ว กระเป๋าเงินพี่ได้เอามาหรือเปล่า <laughs> พี่ต้องวิ่งไปเอาสินะ แต่ว่ามันสดไงถามหน่อย เท่าไหร่ครับ
กล่องละร้อยค่ะ
เออเดี๋ยวพี่วิ่งไปเอากระเป๋าเงินในรถนะ
แจกคนละครึ่งก็มี
คนละครึ่งก็มี
แต่หนูไม่มีเนี่ย แต่หนูไม่มี
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปเอากระเป๋าเงินไปนึง อย่างน้อยก็คิดว่ามาถึงแล้ว ไปเรากลับกัน ได้ของฝากกลับแล้ว
สตรอเบอรี่
ถือว่า
เรามาซื้อสตรอเบอรี่
<laughs> ว่าไกลมากเลยนะ ลงทุนมากเลยนะ
พอดีว่าแบบไม่ชอบสตรอ
<laughs> เราลงทุนมากเลยนะมาซื้อสตอ
ถ่ายวิดีโอแบบเล่นๆสนุกสนุก
แต่เราได้วิวข้างทางเยอะแล้วล่ะ
ชอบร้านอาหารนี้จัง
ไหน ไหน อุ้ยโทษโทษ โอเคไป เรารีบถอนตัวกัน แต่มุมฝั่งนี้ก็โอเคนะ คือมุมมันสวยอ่ะถ้าถ้ามัน
ถ่ายวิดีโอเหรอ
เออ คือถ้ามันมีเต็มต้นก็โอเค
สตรอเบอรี่ขอนแก่นยังไม่อร่อย
เนี่ย
อุ้ยทำไมเราไม่มาซื้อตรงนี้อ่ะ
ใส่ ถามเขาดิ
ในที่แครอทอ่ะ
น่ารักเนาะ ซื้อไหมล่ะแครอทนะ
ซื้อทุกอย่างเลย
ได้ยังไงลงได้แล้วกันได้มาได้ เบบี้แครอทไหมคะ
ขายยังไงคะ
มัดหนึ่งยี่สิบสามมัดห้าสิบค่ะ กินอะไรทำไมสวยจังเลยอ่ะ
อือหืออือหือดาราครับดารา
ค่ะ สูงด้วยสวยด้วย
ใส่ส้นสูง
ไม่อยากไม่รู้ว่าจะทำบุญอะไรจะได้สวยอย่างนี้
โอ้โห อย่างแรกต้องกินเยอะ
เป็นกลยุทธ์ทางการตลาด
ใช่ค่ะ เห็นคนสวยก็ชมตลอดเพราะว่า ยี่สิบบาทค่ะพักกันได้สามอย่างห้าสิบนะคะ
ๆน่ารักดี
เอาคัดกันได้ค่ะสามอย่างห้าสิบ
อันนี้ เราจะเอาไปนึ่งเหรอ เออเอาซื้อไปเลยมาถึงที่แล้ว ไหนๆก็ไหนๆแล้ว มะเขือราชินี เป็นไงอันนี้ชิมไปหมด <laughs> จนจะอิ่มแล้วเนี่ย <laughs> รายการนัก
ซื้ออะไรดีอ่ะ
ก็ ซื้อซะดิ จะเอาอะไรอ่ะเอามันหรือเปล่าฮะ
กินเป็นไหม
เอานะ ไม่เอา อ๋อบัวหิมะทำของหวานน่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
ใช่หรือเปล่า
ไม่ใช่
บัวหิมะก็ปอกเปลือกกินได้เลยค่ะ
ใช่มันจะเย็นๆลดน้ำหนัก
เหรอ นึ่งหรือเปล่า เหรอ
ลบพุงได้ ลบพุง
เอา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 ไปเลย เอาครึ่งโลก็ได้เนาะ
เอาครึ่งโล
เฮ้ยไม่ใช่
ครึ่งโล
สี่โลร้อย
ครึ่งโลได้หัวเล็กๆ
ไหน
หัวเละ
โอ๊ยไม่รู้จะซื้ออะไร
ถ้าสี่โลร้อยก็เอาสองโลก็ได้
กินไม่หมดเนี่ย ดูก่อนว่าซื้ออะไรดี
มีกระชายดำด้วย
มันญี่ปุ่นเหรอสีอะไรคะเนื้อมันสีอะไร
เอา ทำเวลาทำเวลาเราต้องไปพีโนลาเต้ต่อ
เอามันญี่ปุ่นโลนึง จบ
อืม ใช้เวลาลงไปประมาณครึ่งชั่วโมงได้ไหมเนี่ย
เอาถามคนขับแล้วเนาะ
<laughs> เราไม่ต้องแวะข้างทางแล้วนะ
บอกตัวเองเนาะ
<laughs> นี่ก็มันยั่วยวน วิวมันยั่วยวนยิ่งนัก
ดอกไม้ดอกไม้ช่อเท่าไหร่อ่ะ ยี่สิบแม่
สดหรือเปล่า
เป็นดอกแห้ง
อ๋อ
นี่ดอกกระดับ
โอ้เย็นมากลมพัดเย็นมาก
เขาก็ถ่ายคลิปอยู่ ไม่เขาถ่ายคลิป
อุณหภูมิ
ไม่เป็นไรแล้วก็ติดไปมั่ง
สิบเจ็ดสิบแปด อะไรครับเอาไปลง YouTube
แม่จะได้ลง YouTube
<laughs> ตรงไหนฮะ อ๋อครับครับ
ยี่สิบด้วย
โอเค เอา แล้วมาชวน เฮ้ ไปเราถอนตัว ถอนกำลังด่วน หมดทิ้งไปเลยไหม อ่าเก็บหน้าป้ายหน่อย
ชมวิวค่ะ
<laughs> เอ้ย กลับรถครับกลับรถหาซ่อนแก้วข้างหน้า กว่าจะมาถึง เสียเวลาไปกับรถ ข้างหน้า อากาศเย็นๆ มามุมนี้ ไม่หรอก ขับทางไกลเขาไม่เขาไม่ดับทันที โอเคถ่ายภาพนิ่งโอเค อือหือ อะไรนะ
ไข่เจียวผักชีลาว
เอ่อ ไปเจอบักชีลาว อ่อมไก่
ไม่ใช่ไก่เขย่าไก่
อะไร เขย่าไก่ไหนวะ
ที่เราสั่ง
เออมันมีเมนูเลย
เรากิน ไข่เจียว
เป็นไง
ไข่เจียวเหมือนกินไข่เจียว
เหรอ น่าสนนะ เหลือเมนูเมนู อะไรวะ ที่สั่งโอ้เขย่าไก่บ้าน ไม่ใช่อันนี้เหรอ
ไม่นี่ต้มยำปลาคัง
เออว่าอยู่
หมายถึงว่าที่เราสั่งที่เราสั่งคือเขย่าไก่บ้าน
เหลือเขย่าไก่บ้าน โอ้โหทาสแมวถูกใจสิ่งนี้
ต้องทำหมันใช่ไหมคะ
อันนี้คือเขย่าไก่บ้าน
ไก่บ้าน
อืม
เราต้องเขย่าก่อนกิน
เออผ่านผ่านมุกนี้ผ่าน เป็นไงลองเทสดูดิ
พอได้ วันนี้กินไก่ทั้งวันเลย เมื่อเช้าก็ไก่ย่าง
เออว่ะลืมไปเลยนะ กินไข่ย่างอยู่ภูเวียง
กับอะไรนะแกงเห็ดร้อยยี่สิบบาท
<laughs> อย่าพูดเลยมันเจ็บใจ <laughs> เป็นไง มันจี๊ดมากเลยนะ
อืมไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดเหรอ อือหือไก่ทั้งวันนะ